กรณีผู้ติดเชื้อโรคไข้กาฬหลังแอ่นครับในโรงเรียนปอเนาะที่ตำบลน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ที่นั่นมีผู้ป่วยยืนยัน 3 คนนะครับเสียชีวิต 1 คนทางสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ ระบุว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่ยังต้องสั่งปิดพื้นที่ชั่วคราวเพราะว่าพบผู้สัมผัสเสี่ยงอีกกว่า 20 คน และมีอาการต้องสงสัยอีก 8 คนซึ่งอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะครับโรงเรียนปอเนาะแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่คุณผู้ชมครับเป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดนะครับมีผู้เข้ารับการบำบัดกว่า 400 คนและมาจากหลายพื้นที่ด้วย เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าสถานที่นั้นมีรั้วรอบมีมิดชิดมีการตรวจการเข้าออกตลอดหลังพบผู้ติดเชื้อโรคไข้กาฬหลังแอ่น ทางจังหวัดสั่งเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจบริเวณทางเข้าโรงเรียนเนี่ยเขาตั้ง 24 ชั่วโมงนะครับห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออกพื้นที่อย่างเด็ดขาดจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนผู้ป่วยสงสัย 25 คนผลตรวจมีอาการเสี่ยง 8 คนนะครับที่มีการก่อเชื้อ จึงได้ส่งตัวอย่างเลือดไปตรวจหาเชื้อไข้กาฬหลังแอ่นที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพมหานคร และก็แยกผู้ที่สัมผัสเชื้อออกมาดูแลเป็นพิเศษแล้วและตอนนี้ทางจังหวัดสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วไปฟังรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่ครับ
ตอนนี้โรคไข้กาฬหลังแอ่นในจังหวัดกระบี่นะครับเราก็สามารถควบคุมสถานการณ์ เอาไว้ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่เป็นโรงเรียนปิด แล้วก็ทีมสอบสวนโรคก็ลงสอบสวนโรคในทันทีนะครับ เมื่อพบผู้ป่วย แล้วก็มีการให้ยาแล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวยังไงก็ดีครับโรคนี้ก็เป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนะครับ แต่ถ้าพบแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะครับ หรือมีอาการรุนแรงก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติตน ถ้าเกิดท่านมีอาการไข้หรือมีอาการไม่สบาย ถ้าท่าน รักษาตัวและยังไม่ดีขึ้นก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับ